ค่ะจากการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning สู่การจัดทำนวัตกรรม และนำเสนอเบสนะคะทำให้ดิฉันเนี่ยได้ท้าทายตัวเองและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนได้ถูกจุดค่ะ
การทำ Best Practice ทำให้ตัวเองมีความกระตือรือร้น ในการค้นหาความรู้ใหม่ ๆ เพื่อที่จะนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ และมีความสุขในการเรียนรู้ค่ะ
จากการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ทำให้ครูได้พัฒนาตนเอง และจัดการเรียนรู้สู่นักเรียนให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะ
การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และการจัดทำนวัตกรรม Best Practice ทำให้ครูได้รู้จุดเด่นด้านการจัดการเรียนรู้ของตนเอง ได้พัฒนาต่อยอดผลงาน โดยนำความคิดของผู้วิพากษ์มาปรับปรุงและประยุกต์ใช้ สู่การต่อยอดผลงานนวัตกรรม และปรับใช้กับนักเรียนในรุ่นถัดไป
ครูได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้เรื่องเทคโนโลยีนำมาผลิตสื่อการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนมีความสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
นวัตกรรมที่ครูได้จัดทำขึ้นเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมด้านสุขภาพของนักเรียนได้ดีขึ้นค่ะ
ระดับชั้นอนุบาล 3 จะเน้นพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็ก เพื่อเตรียมความพร้อมในการเขียน และส่งเสริมพัฒนาการความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก โดยการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ดีและเหมาะสมกับเด็กมากๆค่ะ
นอกจากแผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นเครื่องมือให้คุณครูจัดกระบวนการเรียนการสอนแล้ว นวัตกรรมก็เป็นการจัดการเรียนรู้ที่สามารถให้นักเรียนมีการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ได้ค่ะ
เพราะการอ่านเป็นพื้นฐานสำคัญของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ครูจึงมีนวัตกรรม พี่อ่าน น้องฟัง นั่งเขียน โดยนำสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน มาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียนค่ะ
จากการที่ดิฉันได้นำเสนอผลงาน Black Practice ทำให้ดิฉันได้เกิดแรงบันดาลใจนำข้อดีของแต่ละผลงานของครูแต่ละท่าน มาพัฒนาและปรับปรุงประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียนต่อไปค่ะ
เป็นการพัฒนาตนเองและพัฒนานักเรียนนำสู่การขยายผลให้เพื่อนครูในโรงเรียน และกลุ่ม PLC ศรีบรรพตรวมทั้งเป็นการต่อยอดไปนำเสนอในเวทีของศึกษาธิการจังหวัดพัทลุงค่ะ
ดิฉันได้มีโอกาสเข้าร่วมวิพากษ์ ผลงานนวัตกรรมของคุณครูโรงเรียน Banloret นะคะ ซึ่งทางโรงเรียนได้กำหนดให้คุณครูทุกคนเนี่ยนำเสนอผลงานนวัตกรรมที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในรอบปีที่ผ่านมานะคะ จากการเข้าร่วมวิพากษ์ผลงานในครั้งนั้นก็ พบว่าการนิเทศโดยภาคีเครือข่ายนะคะ ก็ทำให้คุณครูเนี่ยมีความตั้งใจในการเข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างยิ่งเลย แล้วก็มีการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะคะ ทั้งสื่ออุปกรณ์ รวมทั้งการแต่งกายของคุณครูด้วย คุณครูแต่งกายมาสวยงามมากนะคะ ซึ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนั้น ดิฉันก็ค้นพบว่า จุดเด่นของการนิเทศภายในโดยภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมนะคะ ก็มีจุดเด่นอยู่หลายประการทีเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 1เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 2 เป็นการทำให้คุณครูเนี่ยลดการต่อต้านแล้วก็ยอมรับการนิเทศมากขึ้น 3 ก็การที่คุณครูได้รับการชื่นชม การยอมรับจากบุคคลภายนอกก็จะทำให้คุณครูเนี่ยเกิดการภาคภูมิใจแล้วก็มั่นใจในการทำงานมากขึ้นค่ะ ในส่วนอื่นๆก็อาจจะมีบ้างเพราะว่า ผู้นิเทศเนี่ยเป็นบุคคลภายนอก คุณครูก็อาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างกังวลบ้างเล็กๆนะคะ แต่ในภาพรวมแล้วดิฉันก็คิดว่าการนิเทศภายในโดยภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมเป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ในฐานะผู้ชงจากข้างนอกนะคะ ขอขอบคุณสำหรับแนวคิดการบริหารจัดการและการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนเป็นฐานในการสร้างความสุข ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากของการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็ก ซึ่งร่วมกับคุณครูและผู้ปกครอง สิ่งนี้ถือเป็นการพัฒนาการเรียนรู้ที่สำคัญยิ่งของการศึกษาในยุคศตวรรษที่ 21 นะคะ และขอบคุณชื่นชมสำหรับทุกๆ ภาคีเครือข่าย ที่เล็งเห็นความสำคัญที่ให้องค์กรภายนอกหรือเครือข่ายของภาคีต่างๆ ได้มาร่วมกันจัดกระบวนการเรียนรู้จำไว้ว่า การเรียนรู้พัฒนาการของเด็กไม่สามารถมีได้เฉพาะในโรงเรียนเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จากการที่หนูได้เรียนรู้โดยการลงมือทำ ทำให้หนูเข้าใจสิ่งที่ครูสอนได้ง่ายขึ้น สามารถนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ ซึ่งหนูและเพื่อนๆเรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะ
จากการที่ครูได้สอนด้วยกระบวนการ Active Learning ทำให้หนูได้มีความกล้าแสดงตัวตน มีโอกาสได้แสดงศักยภาพของตนเอง กล้าคิด กล้าทำ กล้านำเสนอ ทำให้หนูได้มีโอกาสเป็นประธานสภานักเรียน สภาเด็กและเยาวชนอำเภอศรีบรรพต นักเรียนแกนนำกนศจังหวัดพัทลุง และเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมต่างๆ ทั้งระดับจังหวัดและระดับภาคค่ะ
หรอยจังเถอะโรงเรียนอะไรนะครับผม Banloret หรอยจังได้ที่ 1 เหรียญทอง เขาทำน้ำชุบเห็ดแครง น้ำพริกเห็ดแครง ไม่รู้กินหรอยพันพรือได้ที่ 1 นะ ที่ 2 เหรอ แล้วไม่ได้ที่ 1 ทีเหรอ <laughs> ได้ที่ 2 แต่ไปชิมแลเถอะ ว่ามันหรอยพันพรือ เห็ดแครงเอามาทำน้ำพริกนะ โอเค